นั้นบางครั้งผมก็ต้องการกินไฮโยเจลลี่บนไอศครีมเย็นๆเพราะมันคือของโปรดของผมนะอเมริกาห้ามตลอด
อาอูกินอะไรอ่ะอุ้ยอยากกินมันอ้วนบอกไม่ให้กินเอาอันนี้ไปกินสลัดไม่ใช่ไปก่อนโอ้ไม่ได้เดี๋ยวเราทำอะไรเนี่ยโอ้
อาเบไม่อยู่ อะไร อาเบโทรมา ฮะฮัลโหล
ฮัลโหลอาอูเอาไปฟิตเนสเสร็จแล้วไปกินสลัดแป๊บนึงแล้วอย่าไปวิ่งกันดีกว่าไปวิ่งไปวิ่งโอเคโอเคแค่นี้แหละไป
มันได้ยินเสียงพี่เมย์มาด้วยนะอาจจะคิดไปเอง
เอาหายไปไหนอ่ะใครทำใครทำเฮ้ย ทำไมไม่รับ
อุ้ยชิบหายแล้วพี่เมย์โทรมา
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่ที่นี่
เราไม่รู้หรอกว่าแจกฟรีนะ
อาอูเล่นอามีอย่างนี้ใช่ไหมเจอดีแน่ตาย
อุ้ย